วันนี้ผมมาสำรวจที่โครงการกำลังจะเปิดใหม่นะครับในเขตของตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีแล้วก็เป็นเส้นติดกับถนนเส้น บ้านห้วยยาง ไปสู่อำเภอบ้านโป่งนะครับซึ่งถนนเส้นนี้นะครับทางหลวงชนบทเนี่ยเป็นถนนที่มีรัศมีกว้างเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับผม แต่ว่าตอนเนี้ยแปลงที่ราคาเบาๆนะครับอยู่ในโครงการนี้นะครับซึ่งตรงด้านเนี่ยเราจะทำเป็นถนนหินคลุกให้แบบนี้นะครับที่เห็นแล้วเดี๋ยวก็จะมีล้อมรั้วนะครับช่วงด้านหน้าครับจะเป็นรั้วคาวบอย4ชั้นส่วนด้านข้างกับด้านหลังครับจะเป็นรั้วลวดหนามนะครับแล้วก็ทำประตูบานเลื่อนบานสไลด์เป็นประตูปิดเปิดให้ด้านหลังท้ายโครงการทางด้านนี้นะครับอันเนี้ยเป็นเนื้อที่2ไร่ราคานะครับไร่ละ 450,000 เท่านั้นก็ตกเฉลี่ยเพิ่งจะ 900,000 บาทนะครับกับเนื้อที่2ไร่ส่วนด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นการสำรวจนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังเริ่มปรับพื้นที่แล้วก็กำลังเริ่ม ทำพวก ล้อมรั้วปรับถมดินแล้วก็ทางเชื่อมเข้าแล้วเดี๋ยวไฟฟ้าน้ำประปาจะมีมาให้ถึงหน้าแปลงนะครับด้านหน้าติดถนนนะครับ1ไร่ราคา 790,000 แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าความคุ้มค่ามันอยู่ที่ตรงไหนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับบอกเลยว่าที่ตั้งตรงด้านนี้นะครับเมื่อกี้ที่บอกว่าอยู่เขาขลุงอำเภอบ้านโป่งใช่ไหมครับของเราอ่ะจะอยู่กับ ใกล้กับสี่แยกไผ่สามเกาะนะครับ 3.5 กิโลเมตรหรือว่า3กิโลครึ่งตรงด้านบริเวณนั้นอ่ะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ3กิโลครึ่ง หมายความว่าเด็กเซเว่นสามารถมาส่งของให้ได้นะครับถ้าเกิดเราโทรสั่งนะครับแล้วก็มี CJ นะครับแล้วก็มีตลาดนัดตรงบริเวณนั้นมีอนามัยนะครับมีอบต.อยู่บริเวณละแวกแถวๆนั้นก็ถือว่าโอเคแถวนี้มีเพื่อนบ้านนะครับก็เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับแล้วก็คนที่ทำงานพวกบริษัทต่างๆนะครับก็ถือว่าโอเคเนี่ยครับตอนนี้เตรียมรั้วนะครับเอามาวางตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวจะล้อมรั้วลวดหนามด้านข้างกับด้านหลังก่อนเลยส่วนด้านหน้าของทุกๆแปลงเนี่ยจะเป็นรั้วคาวบอย4ชั้นพร้อมกับประตูบานสไลด์นะครับทางด้านนี้วิ่งไปเรื่อยๆจะไปที่วัดหนองไก่ขันไปโพธารามไปจอมบึงได้นะครับแต่ต้องบอกว่าเราจะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะมีต้นเสาอะครับอยู่บริเวณตรงด้านจุดนี้ เนี่ยเราเห็นไหมครับว่าก่อนที่จะถึงถนนลาดยางอะครับมันมีสมีลัดถนนอยู่ซึ่งเหลืออยู่ประมาณราวๆสัก12 ถึง 15 เมตรได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงด้านบริเวณเนี่ยในอนาคตมีโอกาสขยายถนนนะครับถือว่าแปลงนี้เป็นแปลงสวยแล้วเนี่ยเขาทำทางเชื่อมเข้านะครับเป็นหินคลุกเข้ามาแล้วก็มีรอยท่ออยู่ข้างใต้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแนวรั้วคาวบอยเนี่ยครับจะอยู่บริเวณจุดนี้นะครับผมแล้วก็รั้วลวดหนามตามไปนะครับบางแปลงเนี่ยมีถนน2ด้านด้วยแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าเริ่มต้นเนี่ย1ไร่นะครับ 9 เดี๋ยวรูปผังนะครับมาดูกันในเว็บไซต์นะครับหรือว่าทักไลน์เข้ามาที่ Line Official Account ของณัฐชนนได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่ @ แล้วก็ตามด้วย FC ที่ย่อมาจากแฟนคลับ 0922635563 ด่วนนะครับมีทั้งหมดแค่ 9 แปลงเท่านั้น ติดถนนหลักเนี่ยอยู่ 8 แปลงด้านท้ายโครงการ 1 แปลงก็คือ 2 ไร่ 9 แสนนะครับถือว่าราคาถูกเนี่ยครับดูสิถนนโอ้ เฉพาะลาดยางนี้ก็ 2 เลนนะครับรถสวนกันได้สบายๆแล้ว แล้วก็ตรงด้านเนี่ยครับยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยติดต่อผมด่วนเลยนะครับ บ้านและที่ดินทำเลดีนะเซเว่นก็ใกล้ CJ ก็ใกล้ 3 กิโลครึ่ง แล้วก็มีตลาดนัด มี อนามัยมีอบต3กิโลครึ่งเท่านั้น วิ่งออกไปเนี่ยเป็นเส้นคลองชลประทานประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเนี่ยเราเห็นรถวิ่งกันเลยนะครับแบบนี้อ้าวใครตัดสินใจก่อนเข้ามาดูก่อนนะครับ มาเลือกดูว่าแปลงไหนที่ตนเองชอบนะครับ เรามี 1 ไร่เป็นต้นไปจนไปถึงประมาณ 1 ไร่ครึ่งนะครับ1ไร่ครึ่งเนี่ยราคาเพิ่งจะ1,090,000 บาทนะครับเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนส4จนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยไปติดตามนะครับกันเรื่อยๆนะครับกับโครงการนี้อยู่ดีนะครับ หรือว่า UD นั่นเอง บ๊ายบาย